สวัสดีครับนะพบกับช่องคุณ Hack Action นะครับวันนี้นะพามาชมสวนอีกแล้วนะครับส่วนใหญ่ก็จะเข้าในสวนนะเพราะว่า ทางเราเนี่ยทำการปลูกส้มสายน้ำผึ้งนะครับไว้อยู่สองที่นะไม่ว่าจะเป็น แปลงที่อยู่อำเภอฝางนะครับแปลงที่อยู่อำเภอแม่อายนะครับของจังหวัดเชียงใหม่นั่นเองนะครับซึ่งเป็นแหล่งปลูกส้มที่ค่อนข้างที่จะเยอะมากๆนะอีกแหล่งหนึ่งแล้วก็ได้รับ ในเรื่องของการันตีในเรื่องของรสชาติที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะถิ่นนั่นเองนะครับ อันนี้ก็ นะส้มของเราก็เริ่มจะเหลืองแบบ แทบจะทั่วทั้งต้นแล้ว นะแทบจะทั่วทั้งแปลงแล้วแต่ก็อาจจะยังไม่เหลืองมากนะครับก็คาดการณ์ว่าน่าจะช่วง กลางกลางเดือนนี้นะครับสักวันที่ สิบห้า สิบหก ของเดือนธันวาคมเนี่ยนะครับก็จะเริ่มเหลืองกันทั้งหมดเลยนะครับก็อาจจะ เริ่มเก็บผลผลิตกันในช่วงของ ปลายเดือนธันวาคมนี้หรืออาจจะ ข้ามปีใหม่ไปก่อนนะเดี๋ยวดูอีกทีหนึ่งนะครับนะเดี๋ยวพาไปดูไปดูนะพาไปชมความสวยงามว่ามันเริ่มเหลืองมากน้อยขนาดไหน นะครับ อย่างต้นที่ผมถ่ายให้ดูเนี่ยนะครับค่อนข้างที่จะนะ ดกเอามากๆเลยนี่ดกมากๆเลยนะครับ แล้วก็เป็นเบอร์แบบกลางๆนะ นะครับ กลางๆนี่ก็คือเบอร์สี่เบอร์ห้าเบอร์หกอันนี้เขาเรียกเบอร์กลางๆนะครับถ้าเกินเป็นเบอร์เจ็ดเบอร์แปดเนี่ยเขาเรียกเป็นเบอร์ใหญ่แล้วนะ เป็นเบอร์ใหญ่แล้วนะครับ ส่วนต่ำกว่าเบอร์สี่ลงมาก็จะเป็นเบอร์เล็กละนะครับเบอร์สามนะครับเบอร์สองอะไรพวกนี้นะครับเบอร์หนึ่งเบอร์สองก็จะไป เขาจะเรียกว่าส้มเอาไปคั้นเป็นน้ำส้มอะไรพวกนี้ นะครับ นี่ก็สวยงามสวยงาม ก็สำหรับส้มแปลงนี้นะครับนะ ก็อยู่ที่อำเภอฝางนะครับจังหวัดเชียงใหม่นะครับนะจะเห็นว่า เริ่มเหลืองกันค่อนข้างที่จะเยอะมากๆเลย นะเยอะมากๆเลย ก็ถ้าตีเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ช่วงนี้ก็อาจจะเหลืองไปแล้วนะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเหลือเฉพาะ ชุดที่เขาอยู่ใต้ทรงพุ่มนะ ไม่ค่อยได้แสงแดดก็อาจจะสุกช้ากว่าเพื่อนเขาสักนิดนึง นะครับ นี่นะ ก็ถือว่ามีความสวยงามเอามากๆเลยนะครับ ก็หลายคนนะครับทักมาถามว่าปลูกที่ไหนนะครับเอาเน้นย้ำให้อีกทีนึงนะครับ สวนส้มนะที่ถ่ายทำให้ดูนะครับอยู่ที่อำเภอฝาง นะครับจังหวัดเชียงใหม่นะ เดี๋ยวจะพาชมนะครับ นี่ก็ประมาณนี้ประมาณนี้นะครับ บางคนก็ ทักมาถามว่าอยากจะปลูกบ้างนะครับแนะนำหน่อยนะครับมีต้นพันธุ์ขายไหมนะครับ ที่สวนนะครับไม่ได้ทำต้นพันธุ์ขายนะเพราะว่าเขามี ร้านที่เขาทำต้นพันธุ์ขายโดยเฉพาะอยู่แล้วนะ นะครับทั้งสวนก็ ไป รับซื้อของเขามาปลูกเช่นกัน นะครับ เพราะเขามีความชำนาญมาค่อนข้างที่จะ นานหลายปีนะครับนานหลายปีแล้วก็ มีต้นพันธุ์ที่แข็งแรงนะครับแล้วก็สามารถที่จะ เลือกต้นพันธุ์ได้ว่า จะใช้ต้นพันธุ์ที่มีลักษณะแบบไหนที่เราชอบนะครับอาจจะเป็น ต้นพันธุ์พันธุ์นี้นะครับให้ผลผลิตที่เยอะแต่ลูกไม่ใหญ่นะครับหรืออีกต้นพันธุ์นึงนะครับให้ลูกที่เบอร์ใหญ่ๆนะครับแต่ก็ไม่ดกมากนะครับแล้วแต่เราจะเลือก นะครับหรือว่า ต้นพันธุ์หนึ่งก็อาจจะ เขาเรียกว่าลากเข้าหาอาหารเก่งนะครับลำต้นโตไวนะครับให้ผลผลผลิตไวอะไรประมาณนี้ นะครับ ที่สวนก็ใช้อยู่ ประมาณ สองถึงสาม สายพันธุ์นะครับไม่ว่าจะเป็น พันธุ์ เจ ซี นะครับ ต้นพันธุ์พันธุ์ เจ ซี นะครับ ต้นพันธุ์พันธุ์ครีโอนะครับ หรือ อีกอันหนึ่งก็คือ ต้นพันธุ์พันธุ์ทอยเยอร์นะ นะครับประมาณสาม สามสายพันธุ์นะ นะครับ วันนี้ก็จะพาเดินชมกันคร่าวๆนะครับ ตรงนี้มันก็ จะย้อนแสงสักนิดนึง นี่ครับความสวยงามประมาณนี้นะฮะ การปลูกส้มสายน้ำผึ้งต้อง เรียกว่าได้แดดแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ต้องแดดแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะนะครับแล้วก็ ให้น้ำสม่ำเสมอนะครับต้องให้น้ำสม่ำเสมอนะครับอย่าให้ดินแห้งจนเกินไปนะ เหมือนเขาปลูกทุเรียนเลยนะครับ แล้วก็มีเพื่อนๆถามมานะว่า แนะนำตัวยาหน่อยนะครับ ตัวยาที่ใช้ในการ พ่นนะครับก็จะมี ตัวยาที่เป็นยาแก้ ป้องกันหนอนป้องกันแมลงนะครับ ป้องกันเชื้อรานะครับยาบำรุงต่างๆนะครับไม่ว่า จะเป็นบำรุงลำต้นบำรุงใบต่างๆนะครับบวกกับ อาหารทางดินหรือปุ๋ยทางดินนะครับไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยอินทรีย์นะครับบวกกับปุ๋ยเคมีด้วยนะ นะครับ เกษตรกรบางคนก็เน้น อินทรีย์เยอะก็ไม่ว่ากันแล้วแต่ ความถนัดความชอบของแต่ละ บุคคลนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับนะ อันนี้ก็เป็นส้ม ที่อายุประมาณหกปีกว่าๆนะครับ ก็สูงใช้ได้เลยนะ โดยรวมๆนะครับ บางต้นก็อาจจะยังไม่สูงนะแต่ก็ให้ผลผลิตที่สวยงามนั่นเองนะครับ เอาละครับวันนี้ก็นาพาชมนะครับความสวยงามแล้วก็ส้มเนี่ยสุกเหลืองกันค่อนข้างที่จะ ประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ละแต่ยังไม่ทั่วสวนนะก็รออีกสักนิดหนึ่งก็น่าจะสุกกันเต็มเต็มสวนอีกนะครับก็สำหรับคลิปนี้ใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับฝากติดตามนะช่องคุณ Hack Action ด้วยนะครับนะขอบคุณมากๆเลย ก็คลิปนี้ขอตัวไปก่อนไปแล้วครับ